สวัสดีครับนักลงทุนครับพบผมนะครับชยศ จิวังกูลนะครับจับจังนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาต่อกันครับใน part ของผมนะครับซึ่งวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับคืออาจจะพูดในส่วนของกลยุทธ์นะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านเทคนิคด้วยนะครับก็ครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ ใน Facebook ครั้งนี้นะครับก็ พอดีเปลี่ยนสถานที่นะครับนิดหน่อยนะครับถ้า เสียงขัดข้องหรือภาพขัดข้องยังไงนะครับช่วยคอมเมนต์มานิดนึงนะครับถ้าโอเคก็ยังไงก็ช่วยบอกมานิดนึงแล้วกันนะครับพอดีเปลี่ยนสถานที่นะครับก็เลยอาจจะติดขัดเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ติดขัดอะไรยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มานิดนึงก็แล้วกันนะครับ โอเคทีนี้เรามาเริ่มกันนะครับในส่วนของ ตลาดหุ้นไทยนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับก็เซ็นเด็กเนี่ย ในระหว่างวันเนี่ยต้องบอกว่าปรับตัวขึ้นนะครับดีดตัวขึ้นไปนะครับบวกประมาณสัก 4-5 จุดประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์กันไว้ก็คือน่าจะมีแรงขายเข้ามานะครับสุดท้ายก็ย่อลงมานะครับปิดลบไปประมาณสัก2จุดกว่าๆนะครับปิดไปที่ 1,322 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายต้องบอกว่าโอ้โหเบาบางมากนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ 37,000 ล้านบาทแค่นั้นเองนะครับอันนี้เนื่องมาจากอะไรนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรเข้ามานะครับปัจจัยบวกลบน้อยมากนะครับแล้วก็ประกอบกับมีเรื่องของความขัดแย้งนะครับระหว่างสหรัฐและก็จีนเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ จีนเนี่ยก็มีการออกมาบอกว่าเตรียมที่จะ คว่ำบาตรนะครับในส่วนของนักการเมือง สหรัฐด้วยนะครับเพื่อเป็นการตอบโต้นะครับก็เลยทำให้ภาวะตลาดดูจะอึมครึมนะครับเมื่อวานนี้ก็เลยนักทุนก็ไม่ค่อยกล้าที่จะ ซื้อขายอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เมื่อวานนี้หุ้นที่มีการ active เนี่ยส่วนใหญ่ก็คงเป็นหุ้น เก็งงบ Q2 หรือว่าบางตัวที่ประกาศงบออกมาดีแล้วก็วิ่งวิ่งกันแค่นั้นเองนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นภาพรวมเมื่อวานนี้นะครับส่วนนักลงทุนต่างชาตินะครับเมื่อวานนี้พลิกมาเป็นฝั่งซื้อนะครับที่ประมาณ200กว่าล้านบาทนะครับ ส่วน TFEX นะครับบวก เน็ตลองนะครับประมาณ 2,800 สัญญานะครับ แล้วก็ในส่วนของตลาดพันธบัตรนะครับก็ บวกอยู่ประมาณ800กว่าล้านบาทนะครับ เดี๋ยวยังไม่มีคอมเมนต์เข้ามานะครับแต่ว่าถ้า โอเคนะครับมีคอมเมนต์เข้ามาแล้วนะครับชัดเจนโอเคขอบคุณมากนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับถ้าชัดเจนนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรยังไงก็ list มาได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบไล่ตอบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูภาพในส่วนของ fund flow ภูมิภาคบ้างนะครับก็เมื่อวานนี้ของบ้านเราบวกนะครับบวก8ล้านเหรียญนะครับแต่ว่าถ้าลองสังเกตดูนะครับในส่วนของ ประเทศบ้านเพื่อนบ้านอื่นๆนะครับอินโดลบ32ล้านเหรียญนะครับฟิลิปปินส์ลบ15ล้านเหรียญนะครับเวียดนามลบนะครับไต้หวันบวก78ล้านเหรียญนะครับแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยลบเยอะหน่อยนะครับ184ล้านเหรียญนะครับเพราะนั้น fund flow ในช่วงนี้ก็ถือว่ายังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแล้วถ้าเราไล่ดูไปวันที่7นะฮะก็ปรากฏว่า fund flow ยังเป็นลักษณะของการไหลออกอยู่นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเรายังคาดหวังในเรื่องของตัว fund flow ต่างชาติได้ยากอยู่นะครับต้องเรียนแบบนี้เลยนะครับ มาดูนะครับในภาพของ NVIDIA บ้างนะครับฝั่งบวกเนี่ยวันนี้ไม่มีกรอบสีแดงเลยเห็นไหมฮะ <laughs> ก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับคือมันไม่มีจริงๆนะครับในส่วนของ ภาพ NVIDIA ที่ซื้อเข้ามาแบบต่อเนื่องนะครับดูตัวแรกเลยนะครับเป็นตัวคาราบาวนะครับก็ซื้อเข้ามาเมื่อวานเยอะจริงนะครับ200กว่า200ประมาณ240ล้านบาทนะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของงบการเงินที่ออกมาค่อนข้างดีนะครับเลยบวกเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าดู 4-5 วันที่แล้วเป็นลบมานะครับ MTC นะครับก็อันนี้ ลักษณะกราฟเนี่ยย่อลงมาต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้ก็มีนักทุนท่านหนึ่งถามมานะครับผมก็บอกว่าอย่าพึ่งเลยนะครับแล้วก็ราคาหุ้นมันก็ยังไม่ดีดตัวขึ้นมาจริงๆนะครับเมื่อวานนี้บวกขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าลองย้อนกลับไปดูหลังๆเนี่ยมันก็เป็นลักษณะเป็นลบมานะครับเช่นเดียวกับปตท.นะครับเมื่อวานบวกประมาณ72ล้านบาทนะครับแต่ว่าถ้าดูย้อนวันหลังๆเนี่ยก็เป็นลบมาหมดเลยนะครับเพราะนั้นฝั่งบวกเนี่ยผมมองว่าเรายังไม่อยากจะให้น้ำหนักตัวไหนเลยนะครับเพราะว่ามันไม่เห็นภาพการบวกเข้ามาที่ชัดเจนนะครับเพราะนั้นฝั่งบวกเราข้ามไปก่อนนะฮะ มาดูฝั่งลบนะครับต้องบอกว่าลบมีน้ำหนักมากกว่าเยอะเลยนะครับดูในตัวแรกเลยนะครับตัว AOT เห็นไหมฮะว่าลบมาต่อเนื่องเลย2วันแล้วนะครับหยุดไปวันหนึ่งปุ๊บวันที่5นะครับก็ลบมาประมาณ200กว่าล้านเช่นกันนะครับเพราะนั้น ค่อนข้างดูมีน้ำหนักนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่างบ Q2 เขาจะออกมาไม่ดีด้วยนะครับอาจจะถึงขาดทุนก็เป็นได้นะฮะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับส่วนตัวขายตัวที่2เป็นตัวปตท.สผ.นะครับอันนี้ก็ลบมา3วันติดต่อกันครับระดับ100ล้านบาทมาทุกวันเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับตัวถัดมาเป็นตัว CPO นะครับอันนี้ก็ ลบประมาณ100ล้านบาท2วันนะครับแต่ว่า ดูแล้วก็ยังมีสลับบวกบ้างนะครับเพราะนั้นในฝั่งลบของ NVIDIA ดูจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับโดยเราให้ อาจจะระมัดระวังใน2ตัวบนเป็นหลักเลยก็คือตัว AOT แล้วก็ตัวปตท.สผ.นะครับส่วนCPO เนี่ยด้วยความที่เรามองว่า Q2 ก็ไม่น่าจะออกมาดีอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นอาจจะมองเป็นแล้ว2การเว้น C ไปก่อนนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูภาพรวมของตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้นะครับก็แน่นอนนะครับเมื่อวานนี้ดัชนีดาวโจนส์บวกขึ้นไปประมาณ360จุดนะครับก็เป็นในลักษณะของความคาดหวังนะครับสภาคองเกรสนะครับแล้วก็ในฝั่งของรัฐบาลกับ พรรคเดโมแครตนะครับน่าจะพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็จะบรรลุข้อตกลงเพื่อตัววงเงินที่จะมา เยียวยาในส่วนของโควิดนะครับมูลค่าประมาณ1ล้านล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นความคาดหวังนะครับซึ่งก็มีหลายกระแสนะครับที่มีการคาดการณ์นะฮะว่าน่าจะสรุปได้นะครับภายในสัปดาห์นี้ด้วย นะครับก็เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยกระแสมันมาค่อนข้างบวกแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวดาวโจนส์ที่บวกขึ้นมารวมถึงกระแสความคาดหวัง ตัวข้อตกลง การเยียวยาเศรษฐกิจรอบใหม่เนี่ยมันทำให้ตลาดหุ้นภูมิภาควันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับฮ่องกงนะครับรวมถึงประเทศอื่นๆด้วยนะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะนั้นเรามองว่าตรงนี้จะมีน้ำหนักต่อบ้านเราวันนี้ด้วยนะฮะ ในส่วนของราคาน้ำมันนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีการดีดตัวขึ้นมาเช่นกันนะครับหลังจากที่ทางอิรักเนี่ยมีการลดกำลังการผลิตลงไปประมาณ 400,000 บาร์เรลนะฮะ แล้วก็ในส่วนของซาอุเนี่ยมีการออกมาคาดการณ์นะครับ demand ของตัวน้ำมันนะฮะว่าจะเพิ่มขึ้นในปีนี้ด้วยนะครับก็เลยทำให้เป็น2ตัว catalyst ในวันนี้นะครับก็คือตัว ความคาดหวังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนะน่าจะสรุปได้ภายในสัปดาห์นี้นะครับวงเงินประมาณ1ล้านล้านเหรียญนะครับอันนี้อันแรกนะครับอันที่2ตัวราคาน้ำมันนะครับที่ ปรับตัวขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวอันที่2นะครับอันนี้เราเชื่อว่า2ตัวนี้เนี่ยน่าจะทำให้ดัชนีหุ้นไทยวันนี้นะครับมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับทดสอบที่บริเวณแนวต้านนะครับ 1,330 นะครับถึง 1,335 จุดนะฮะอันนี้เป็นฝั่งบวกก่อนนะครับส่วนฝั่งลบมีอะไรบ้างแน่นอนนะครับประเด็นตอนนี้ TikTok กับ WeChat ยังไม่จบนะฮะแล้วก็ ในส่วนของการที่สหรัฐเนี่ยออกมาตรการคว่ำบาตรนะครับนักการเมืองของฮ่องกงแล้วก็ของจีนด้วยนะครับประมาณ100กว่าท่านนะครับซึ่งแน่นอนตรงนี้เนี่ย มันทำให้ความขัดแย้งความสัมพันธ์ของ สหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เราเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นความกังวลนะครับที่ทำให้ดัชนีเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นไปแล้วก็สลับอ่อนตัวลงมานะครับส่วนประเด็นที่ต้องติดตามเลยนะครับนักลงทุนครับ เมื่อวานนี้ย้ำไปรอบหนึ่งแล้วนะครับก็คือวันที่15นะครับ15นะครับ15จำดีๆเลยนะครับก็คือทางสหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยจะมีการประชุมนะครับจะมีการ ประชุมกันนะครับเพื่อมาดูนะครับความคืบหน้า หลังความคืบหน้าการเจรจาการค้าเฟส1นะครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการปฏิบัติ ตามที่ข้อตกลง MOU กันไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วผมเชื่อว่าตรงนี้วันที่15เนี่ยน่าจะมีการพูดคุยนะครับในส่วนของ พวกการ แบนพวกแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือตัว WeChat ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ของ2ประเทศนี้เนี่ยดีขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอันนี้ก็เป็นแค่การคาดการณ์นะครับเราคงต้องติดตามตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เรามองว่า ตลาดน่าจะมีสลับอ่อนตัวนะครับก็มีหุ้นหลายๆตัวนะครับที่ประกาศงบออกมาแล้วค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับอย่างที่เนี้ยทางพี่ณภัทรหรือว่าพี่สตีฟเนี่ยในส่วนของตัว หุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยหลายๆตัวเลยนะครับออกมาน่าผิดหวังมากนะครับไม่ว่าจะเป็น IRPC นะครับบ้านปูอะไรพวกนี้นะครับก็ผมเชื่อว่าตรงนี้ก็คงจะเป็นแรงกดดันต่อดัชนีด้วยนะครับเพราะนั้นเรามองว่าภาพวันนี้บวกขึ้นไปได้นะแนวต้าน1330 1335นะครับแล้วก็จะมีสลับอ่อนตัวลงมานะครับ ส่วนตัวหุ้นแนะนำนะครับตัวหุ้นแนะนำเนาะ ตัวโทษทีครับ ตัวกลยุทธ์การลงทุนนะครับเรายังอยู่ในส่วนของ section เดิมนะครับก็คือตัวที่งบออกมาดีนะครับงบ Q2 ออกมาดีนะครับหลายๆตัวประกาศเมื่อวานนี้เรามีแนะนำ Tasco เนาะถ้าจำกันได้ Tasco ประกาศงบออกมาแล้วนะครับ 1,700 ล้านนะครับดีกว่าตลาดคาดด้วยนะครับดีกว่าตลาดคาดด้วยตลาดคาดแค่ 1,400 1,500 ออกมา 1,700 เลยนะฮะก็ถือว่ามาถูกทางเรามาถูกทางนะครับแต่ว่าเรื่องของราคาหุ้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้ตัวที่ยังไม่ประกาศก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว SPRC B Grim CPF CPF วันนี้นะฮะแล้วก็ TU นะฮะ สีตรังนะครับ สีตรังโกฟ AP PRM นะครับ Polytech นะครับ AJ JMT ชัยโย PTG แล้วก็ BCH นะครับยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับนักลงทุนก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าตัวไหนที่เรา อยากจะเข้าไป เก็งกำไรเรื่องงบการเงินนะครับส่วนกลุ่มที่2นะครับช่วงนี้ตัวค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าลงมานะครับเราก็มองว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับน่าจะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้นะครับแล้วก็กระแสในเรื่องของตัว work from home นะครับแล้วก็อุปกรณ์ 5G ด้วยนะครับก็น่าจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ไปนะครับส่วนวันนี้นะครับจะมีในส่วนของ ประกาศงบนะครับหลายๆตัวเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ตัว AP นะครับตัวอนันต์นะครับตัว CPO นะครับ TU นะครับ สุภาลัยนะครับ GFPT นะครับ CKP Land and House นะครับแล้วก็ในส่วนของดูโฮมด้วยนะครับก็นักลงทุนก็ต้องติดตามกันนะครับส่วนตัวหุ้นแนะนำวันนี้นะครับในส่วนของกลยุทธ์นะครับเป็นตัว AP นะครับแล้วก็ตัว JMart นะครับ AP เนี่ยเรามอง Q2 นะครับน่าจะมีกำไรอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านบาทนะครับบวกเพิ่ม 71% Q1Q นะครับแล้ว 117% year on year เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตรงนี้มีการยอดโอนนะครับโครงการใหญ่2โครงการก็คือตัวไลฟ์ลาดพร้าวนะครับแล้วก็ไลฟ์วัน วิทยุนะครับ Wireless นะครับตรงนี้เข้ามาในช่วง Q นี้นะครับเพราะนั้นก็ มองว่า Q2 น่าจะออกมาดีนะครับก็ตรงนี้เราแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานเราให้ไว้ที่ 8.50 บาทนะครับอีกตัวนึงเป็นตัว JMart นะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้มีตัวซิงเกอร์ประกาศงบออกมานะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวขอดูงบนิดนึงนะครับงบนะครับ Q2 ครับอยู่ที่115ล้านบาทนะครับ115ล้านบาทบวก 120% year on year นะครับแล้วก็ครึ่งปีเนี่ยมีกำไรที่200ล้านบาทนะครับครึ่งปีนะครับบวกมา 120% year on year เช่นกันนะครับถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยต่อไตรมาสหนึ่งครับ DD พีคของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ80กว่าล้านครับไตรมาสนี้โอ้โหเกือบ120เลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้ JMart ก็ถือหุ้นของตัว ซิงเกอร์อยู่นะครับประกอบกับตัวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว JMT นะครับเราก็คาดการณ์ว่าตัว Consensus นะครับคาดการณ์ว่างบจะ New High เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย JMart ยังไม่ได้สะท้อนมูลค่าที่เขาไปถืออยู่นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมูลค่าเงินลงทุนเนี่ย 15,000 ล้านบาทนะครับแต่ว่า Market Cap ตอนนี้อยู่แค่ 12,000 ล้านบาทแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยแนะนำซื้อนะครับตาม Consensus นะครับให้เป้าหมายไว้ที่15 บาทนะครับ โอเคทีนี้มาต่อกันครับในส่วนของตัวหุ้นนะครับที่ประกาศงบมาฮะที่ส่วนที่เหลือนะครับตัวซิงเกอร์ตัวทัสโก้เราบอกไปแล้วเนาะนะครับว่าออกมาดีทั้งคู่เลยนะครับ TQM นะครับคาดว่าจะออกมาดีปรากฏว่า drop ลงนะครับ Q1Q นะครับเหลือแค่163ล้านบาทเพราะนั้นวันนี้เรามาระวังเรื่องของ แรงขายทำกำไรนะครับ มาโคนะครับแมคโครนะครับแมคโคร งบ drop ลงเช่นกันนะครับมาอยู่ที่100ประมาณ120 100โทษครับ 1,200 ล้านนะครับ flat year on year นะครับแต่ drop ลง Q1Q ค่อนข้างเยอะนะครับ แผน B นะครับ งบ Q2 นะครับขาดทุนที่85ล้านบาทนะครับแต่นั้นก็เรามองว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับเราก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ BPP นะครับทีนี้พี่สตีฟบอกไปแล้วนะครับก็ กำไรอยู่ที่680ล้านบาทนะครับก็ drop ลงทั้ง Q1Q แล้วก็ Year on Year นะครับ แล้วก็สดๆร้อนๆเลยนะครับเช้านี้นะครับในส่วนของตัวเถ้าแก่น้อยนะครับ ตัวเถ้าแก่น้อยนะฮะก็ ปรากฏว่างบออกมานะครับถือว่า ดีกว่าที่นักมองกันไว้นะครับคือถึงแม้ว่าจะ drop year on year นะครับแต่ว่าเพิ่มขึ้น Q on Q นะครับเพราะนั้นก็วันนี้อาจจะมีแรงเก็งกำไรในส่วนของตัวเถ้าแก่น้อยเข้ามาก็ได้นะครับ โอเค อ่ะทีนี้เรามาต่อนะครับภาพในส่วนของตัว สัญญาณเทคนิคนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอสลับกราฟมาที่ ฝั่งชาร์ตบ้างนะฮะ <coughs> โทษทีครับ โอเคอันนี้เป็นชาร์ตในส่วนของตัว SET Index นะครับก็ โดยรวมนะครับยังอยู่ในทิศทางขาลงอยู่นะครับแล้วก็ ดัชนีเนี่ยปิดต่ำกว่าเส้น10วันนะครับรวมถึง indicator ก็มีการทิ้งตัวลงมาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราเชื่อว่ามีโอกาสที่จะ rebound นะครับก็เนื่องจากว่าตัว volume การซื้อขายเนี่ยมันน้อยมากเลยอยู่ที่ประมาณ 37,000 ล้านบาทแค่นั้นเองนะครับประกอบกับ ตัวดัชนีเนี่ยยังไม่หลุดตรงบริเวณ แนวรับของเขาแนวรับสำคัญตรงเนี้ย 1,305 นะครับเพราะนั้นเรามองเรื่องของการเกิด Technical Rebound เป็นไปได้นะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยมองว่าตัวดัชนีเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะ rebound ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเป็นอันนี้ดีกว่านะครับ โอเค นะครับ rebound ขึ้นมาครับแนวต้านก็ 1330 1335 นะครับแล้วก็แนวรับที่ 1315 1310 นะครับกลยุทธ์ทำยังไงนะครับก็คือเด้งขึ้นมานะครับแนะนำถ้าไม่ผ่าน 1330 1335 เราแนะนำให้ขายไปก่อนนะครับกลยุทธ์เหมือนเดิมนะครับแล้วย่อลงมาค่อยดูจังหวะในการเข้าซื้อคืนนะครับส่วนกลยุทธ์ระยะกลางยาวเรายังเน้นเหมือนเดิมนะครับคือให้ย่อลงมานะครับที่บริเวณแนวรับตรงนี้ตัวเส้นสีเหลืองตรงนี้1305นะครับดูจังหวะในการเข้าซื้อสะสมได้นะครับ ส่วนตัวหุ้นแนะนำนะครับตัวแรกเป็นตัว PRM ช่วงนี้ก็แนะนำบ่อยเนาะถ้าใครตามได้ติดตาม paper ของผมมานะครับอีกตัวนึงเป็นตัว ICHI นะครับอันนี้แนะนำไปช่วงบ่าย ไม่ใช่โทษทีครับ เพิ่งเข้ามาแนะนำนะครับ โอเคตัวแรกนะครับตัว PRM นะครับ โอเคลักษณะกราฟนะครับเป็นลักษณะแบบ sideway up ขึ้นไปสวยงามเลยนะครับ indicator มาหมดนะครับขาดแต่ตัว volume นะครับแต่ว่าด้วยโมเมนตัมของแรงส่งที่ยังมีอยู่นะครับเราเลยแนะนำเป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะครับ แนวรับนะครับ 9.35 นะครับแนวต้าน 9.7 นะฮะแล้วก็10 บาทนะครับแล้วก็จุด cut loss ที่9.10 บาทนะครับอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัว ICHI นะครับสัญญาณกราฟค่อนข้างดีเช่นกันนะฮะตัว ICHI เป็นลักษณะ sideway up นะครับยก high ยก low ขึ้นมานะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ราคามีการดีดตัวขึ้นมาปิดเหนือเส้น 10 นะครับ indicator มาแล้วนะครับก็แนะนำเป็นลักษณะของการเก็งกำไรเช่นกันนะครับ แนวรับนะครับ 8.95 แนวต้าน 9.4 นะฮะแล้วก็ 9.7 นะครับส่วนจุด cut loss ที่ 8.7 นะครับ โอเคทีนี้มาดูในฝั่งของตัว TFEX บ้างนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับเราเน้นในเรื่องของการเปิด short นะครับช่วงดีดตัวนะฮะแล้วก็ให้ย่อลงมาปิดขายทำกำไรก็เมื่อวานนี้เป็นไปอย่างนั้นจริงๆนะครับก็ดีดตัวมาตรงบริเวณแนวต้าน855ที่เราบอกนะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับทีนี้วันนี้ด้วยโมเมนตัมของตลาดหุ้นรอบบ้านเนี่ยที่มัน rebound ขึ้นมานะครับเพราะนั้นเรามองเรื่องของการเกิด technical rebound ได้นะครับอย่างไรก็ตามเรายังคงมองว่า ตัวเซ็ต50เนี่ยถ้ายังไม่ผ่านนะครับ870ที่เราคุยกันนะครับ ตรงนี้นะครับ870บริเวณแนวนี้ นะครับ870นะครับถ้ายังไม่ผ่านแนวเนี้ยผมมองว่าการเกิด rebound รอบนี้ยังเป็นและสองการ rebound รอบสั้นๆนะครับยังไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากนะครับเพราะนั้น ก็เหมือนเดิมนะครับ แนะนำเด้งขึ้นมายังเป็นลักษณะของการเปิด short อยู่นะครับเน้นการเปิด short อยู่นะครับยกเว้นหลุดทะลุ870ตรงนี้ขึ้นมาได้ตรงนั้นคือเป็นจุด cut loss ออกไปนะครับ ฝั่งของตัว TFEX นะครับเราเน้นให้ short นะครับช่วงดีดตัวนะครับแนวที่เราแนะนำให้เปิด short นะครับคือ857นะฮะแล้วก็865นะครับตรงกรอบสีแดงที่เราวงไว้นะครับส่วนแนวปิด short นะฮะก็คือ845 840นะครับส่วนจุด cut loss 870นะครับ ส่วนตัวทองคำนะครับก็ต้องบอกว่า เรายังมาถูกทางนะครับ โทษทีนะครับพอดีทีนี้ ไม่รู้ว่าหลุดหรือเปล่า สักครู่นะครับ โอเคน่าจะไม่หลุดนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับพอดีมี โทรศัพท์เข้ามานะครับโทษทีนะครับ โอเคส่วนตัวทองคำนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คอมเลยช้าเลยนะฮะพอดีผมต่อเน็ตจากมือถือ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะวันนี้พอดี อินเทอร์เน็ตอีกบ้านหนึ่งมีปัญหาโทษทีด้วยนะครับ โอเคทีนี้ผมพูดตามสไลด์ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า พอดี มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะฮะ กราฟมันไม่มานะฮะ โอเคกราฟมาแล้วนะฮะ โอเคก็คือตัวทองคำเนี่ยยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะแต่ว่าอันนี้ระยะสั้นๆนะมีการ drop ลงมานะครับแล้วก็ indicator ทิ้งตัวลงมานะครับเพราะนั้นตัวทองคำเราแนะนำให้ปิด long นะครับปิด long นะครับที่บริเวณ 2,005 นะครับโทษทีครับ 2,050 นะฮะแล้วก็ 2,070 นะฮะอันนี้เป็นแนวต้านนะครับส่วนแนวรับที่เรามองไว้คือ 2,015 แล้วก็ 2,000 นะครับแล้วถ้ากรณีหลุด 1980 นะฮะอันนั้นเป็นใครที่ถือ long มาให้ปิดนะฮะแล้วให้สลับเป็น short ด้วยนะครับ1980นะฮะอันนี้จำดีๆเลยนะครับ ส่วนตัว หุ้นนะครับที่เป็นลักษณะของการเปิด ตัว block trade นะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนสัญญาณจะมีปัญหางั้นผมขอเป็นพูดตามชาร์ตไปนะครับชาร์ตที่ผมเตรียมมาไว้ก็แล้วกันนะครับก็คือในส่วนของตัว PTG นะครับตัวแรกนะครับ PTG นะครับก็คือกราฟเนี่ยเป็นลักษณะ sideway up นะฮะ sideway up มานะครับสวยเลยนะครับแล้วก็ indicator นะครับก็มีการปรับตัวขึ้นด้วยนะครับเพราะนั้นเราเน้นเป็นลักษณะของการเปิด long นะครับเพื่อปิดขายนะครับบริเวณแนวต้าน 19.6 แล้วก็ 19.9 นะครับส่วนแนวรับ 19 บาทนะครับจุด cut loss ที่ 18.7 นะครับอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัว AP นะครับก็ล้อไปกับทางด้านของกลยุทธ์ที่เรามองว่างบ Q2 น่าจะออกมาดีนะครับตามทิศทางของตัวกราฟเนี่ยก็เป็นลักษณะทิศทางขาขึ้นนะฮะแล้วก็ เราก็แนะนำเปิด long นะครับให้ เพื่อขายนะครับที่บริเวณแนวต้าน 6.8 ถึง 7 บาทนะครับส่วนแนวรับ 6.3 นะครับแล้วก็จุด cut loss ที่ 6.1 นะครับ โอเค นี่ก็ครบถ้วนนะครับในส่วนของ โอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวเรามาสลับไป ดูคำถามบ้างนะครับวันนี้อาจจะติดขัดเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยด้วยเลยนะฮะต้องขออภัยจริงๆนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับแนวรับแนวต้าน SCC นะฮะ แป๊บนึงครับเน็ตช้าไปเลยครับ มีคนโทรมา ขัดจังหวะปุ๊บมันช้าเลยนะครับต้องขออภัยจริงๆครับ โอเค SCC นะครับแนวรับประมาณสัก375นะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยมองไว้ประมาณ385นะครับแล้วก็รอ390นะครับ DTAC นะครับ ต้องขออภัยจริงๆครับวันนี้เน็ตช้ามากนะฮะ โอเค DTAC นะครับ DTAC แนวรับแนวต้าน DTAC ถ้าเป็นกราฟแบบนี้ผมยังไม่ให้รับนะฮะเพราะว่าราคามันอยู่เตี้ยมากเลยอยู่ต่ำกว่าเส้น10มาตลอดเลยนะครับยังไม่เอานะฮะยกเว้นว่าเขาดีดตัวขึ้นไปผ่าน 37.5 38 บาทก็แล้วกันนะครับเราค่อยเล่น follow buy ไปนะฮะถ้ายังไม่ผ่านยังไม่เล่นนะฮะ แล้วก็มองแนวต้านแถว40อีกทีหนึ่งนะครับ Gulf Energy นะฮะ Gulf Energy มีโอกาสไป37ไหมต้องบอกว่ายังนะฮะช่วงนี้เรายังไม่เห็นสัญญาณการ rebound ที่ชัดเจนนะครับ volume ก็น้อยด้วยนะครับเพราะนั้น คงต้องผ่านเรื่องของการเพิ่มทุนออกไปก่อนนะครับต้นทุน 33.25 ก็ราคาแถวนี้นะครับถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปนะครับอาจจะมีเรื่องของงบออกมาแล้วดีกว่าคาดหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าอาจจะดูจังหวะของการขายทำกำไรออกไปก่อนก็ได้นะครับ แบมนะครับ แบม 24.9 ถือไหมก็ถ้าตามกราฟยังไม่ได้เสียอะไรนะครับเพราะว่ายังยืนอยู่เหนือเส้น10นะครับก็แนะนำถือต่อได้นะครับก็ ถือต่อได้นะฮะแนวต้านก็ 25.5 นะครับสำหรับตัวแบมนะครับแต่ว่าช่วงนี้วอลลุ่มค่อนข้างน้อยนะครับก็อาจจะขยับเขยื้อนอะไรได้ลำบากนิดนึงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับโดยรวมเรามองภาพของการ rebound ขึ้นไปนะครับแนวต้าน 1,330 ถึง 1,335 จุดนะครับ หุ้นแนะนำนะครับทางด้าน กลยุทธ์นะครับเป็นตัว AP นะครับแล้วก็ตัว JMart นะครับส่วนสัญญาณเทคนิคนะครับเป็นตัว PRM นะครับแล้วก็ตัว Ichitan นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว TFEX นะครับเรายังเน้นเรื่องของตัวฝั่ง short นะครับยกเว้น เกิน 870 อันนั้นให้เป็นจุด cut loss ออกไปนะครับโอเควันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ